เปิดบ้าน ตุ้ม รสริน รู้มาตลอด 40 ปี ไม่เคยคิดแฉ ตุ้ม รสริน จันทรา ดาราเจ้าบทบาทและนักแสดงในดวงใจของแฟนหนังแฟนละครชาวไทย ผู้ผันผ่านทั้งงานเบื้องหน้า และเบื้องหลังในวงการบันเทิงมาแล้วมากมาย ช่วงเวลาที่เธอพยายามสานฝันจนประสบความสำเร็จ รวมถึงอัปเดตความเป็นไปในปัจจุบัน ที่เธอผันตัวเองไปทำงานเพื่อสังคม ในบทบาทของผู้พิพากษา สมทบศาลเยาวชน และครอบครัวจังหวัดปทุมธานี มายาวนานกว่า 7 ปีแล้ว สานฝันตัวเองได้สำเร็จในเวลาอันรวดเร็ว ดีใจนะคะ มันเป็นความฝันของเด็กสาวคนหนึ่ง แล้วตุ้มว่าเป็นความฝันของหลายคนที่อยากจะเป็นอะไรแล้ว ได้เป็นตามฝัน ซึ่งเราเองก็โชคดี ที่ว่าเราเข้ามาปุ๊บก็ได้เป็นนางเอกเลย แล้วเราก็ไม่ต้องไปสมัครที่ไหนเลย เหมือนมีคนมาอุ้มชูเราให้ไปเป็นเลย ตอนแรกที่เล่นเป็นนางเอกหนังบู๊ แต่บุคลิกไม่ให้ ตอนนี้รับได้ทุกแนวค่ะ สนุกที่ได้ทำในสิ่งที่เราชอบ สิ่งที่ได้จากการเป็นผู้พิพากษา ก็เหมือนเป็นการทำบุญนะคะ เราอิ่มใจมากกว่าอะไรทั้งหมด มีความสุขที่ได้ทำ ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของเด็กค่ะ แล้วถือว่าเป็นงานที่เราต้องทำด้วยหัวใจ ถ้าคนที่ไม่รักแล้วไปทำ ตุ้มว่าก็ทำไม่ได้นะ ถ้าเป็นคนโลภมากเห็นแก่เงินนะ ตุ้มเคยเจอบางคนบอกว่าไปทำทำไมเงินทองไม่ได้เสียเวลา แต่ตุ้มบอกว่าเราไปช่วยสังคม เราเป็นผู้เสียสละเวลาที่เรามีไปช่วยเขา แต่การไปทำหรือไปเป็นแบบนี้ไม่ใช่ว่าง่ายนะคะ เพราะต้องผ่านการคัดเลือก มีประวัติที่ดี อบรม สอบข้อเขียน สอบสัมภาษณ์ และเอาประวัติเราไปให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติตรวจสอบ เขาสืบละเอียดมากนะคะ ไม่ใช่ว่าใครจะเป็นก็ได้ คนที่เข้าไปทำต้องมีคุณภาพด้วย ด้านครอบครัวปัจจุบันก็หย่ากับสามีแล้ว แต่มีลูกชาย2คน น้องเตอร์กับน้องเตอร์ เราไม่มีอะไรห่วงเขาแล้วล่ะ เพราะว่าเขาก็ไปอยู่ในแวดวงที่ดี อยู่บริษัทป้าสั่งยาสอนจำกัด ลูกๆทั้งสองคนเป็นคนที่มีความตั้งใจทำงาน เหมือนเป็นสายเลือดเขาน่ะ เขาเห็นพ่อเขาทำงานตรงนี้ เขาก็เก็บแบบพ่อของเขามาทุกอย่างเลย หายห่วงค่ะ เขาก็เก่งกันคนละด้าน คนโตน้องเติร์กเก่งติดต่องานประสานงาน เป็นโปรดิวเซอร์ เป็นคนดูแลควบคุม ส่วนตัวเล็กน้องเตอร์จะเก่งเรื่องงานกำกับ แต่ก็มีเรื่องให้ต้องหย่ากับสามี ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้น ก็บรรดาผู้ชายก็ไม่มีอะไรอย่างนี้ คือน้องคนนั้นเป็นคนที่พี่เอามาเล่นละคร test เขาด้วยตัวเองเลย เสร็จแล้วเขาก็ไปมีอะไรกัน